สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยออมสินงวดประจำวันที่ วันที่ สิบหก นะครับพฤษภาคม อันนี้เป็นผลงานงวดก่อนนะเข้าชุดเน้น หกแปด นะครับล่างนะครับผมสำหรับคนที่ โชคดีไปเมื่องวดที่แล้วถ้ายังไงก็ ดีใจด้วยนะครับอืมแล้วก็ดีใจด้วยถ้าไม่ลืมแอดแทนเนาะแหมอย่างเงียบนะแต่ว่าจะแช่งให้ไม่ถูก <laughs> หวยออมสินงวดประจำวันที่นะครับผมสิบหกพฤษภา ได้มาแล้วนะครับเด่นนะครับผม เด่นเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดหลักร้อยงวดนี้นะครับผม เก้าครับ งวดก่อนออกเจ็ดเก้าเก้านะครับงวดนี้ลองตามเลขวนเวียนนะครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เอ่อขอโทษครับเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด เน้นนะครับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ดหนึ่ง นะ เก้าหนึ่งเจ็ดนะ หกกับจัดไปนะประหลัดบอก เดี๋ยวมาเองนะครับสำหรับหวยออมสินงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภานะครับตรงกับวันจันทร์นะครับก็มีอะไรบ้างสิบหกพฤษภาก็มีหวยรัฐบาลหวยลาวหวยหุ้นนะวันนี้ไม่รวยก็ ให้มันรู้กันไปสำหรับแนวทางหวยออมสินงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภานะครับถ้าใครเคยติดตามแอดแทนเนาะออมสินก็ลงให้เกือบจะประจำนะครับบางครั้งก็ไม่ได้ลงส่วนตัวแล้วตอนนี้ช่วงนี้นะครับขึ้นมาทำงานเอ่อ ไม่ได้ทำงานครับมาเป็นครูอาสาแต่ว่า ก็มีข้อตกลงอะไรนิดหน่อยหมายความว่าอาสาก็คืออาสาสมัครเพราะฉะนั้น ขึ้น ยังไงอะไรก็ต้องตกลงกันอีกทีส่วนแอดแทนคือฟรีสไตล์นะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะสักสองวันหรือว่าสามวันเพราะว่าที่พักแอดแทนอาจจะพักอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นการเดินทางก็ต้อง ลำบากนิดนึงแวนขึ้นแวนลงเนาะ <coughs> อาจจะพักข้างบนคืนหนึ่งหรือว่าสอนสองวันประมาณนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแต่ว่า ก็เดี๋ยวพบกับบรรยากาศแน่นอนครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยออมสินงวดนี้ครับ